EP สิบแปด มาแล้ว วิ่งล่างตัวเดียว สิบหก พฤษภาคม หกแปด สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาเจอกัน อี พี ที่ สิบแปด สำหรับแนวทางหวยแม่นๆ เลขวิ่งล่าง ล่างอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สำหรับวันนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ตอนนี้มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาดูแนวทางแรกจากคู่มือเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล จับคู่ สิบ หน่วย สอง ตัวล่าง ถูกติดต่อกันมา แปด งวดซ้อน ตั้งแต่งวด สิบเจ็ด มกราคมผลรางวัลเลขท้ายออก สองสาม ให้ถูกที่จับคู่ สองสาม ต่อมางวด หนึ่ง กุมภาผลรางวัลเลขท้ายออก ห้าหนึ่ง ให้ถูกที่จับคู่ ห้าหนึ่ง งวด สิบหก กุมภาผลรางวัลเลขท้ายออก ห้าศูนย์ ให้ถูกที่จับคู่ ห้าศูนย์ งวด หนึ่ง มีนาผลรางวัลเลขท้ายออก ห้าสี่ ให้ถูกที่จับคู่ ห้าสี่ งวด สิบหก มีนาผลรางวัลเลขท้ายออก สามสอง ให้ถูกที่จับคู่ สามสอง งวด หนึ่ง เมษาผลรางวัลเลขท้ายออก สามหก ให้ถูกที่จับคู่ สามหก งวด สิบหก เมษาผลรางวัลเลขท้ายออก แปดห้า ให้ถูกที่จับคู่ แปดห้า งวด สอง พฤษภาคมหลุดค่ะ แต่มาตามกันต่อสำหรับงวดนี้ สิบหก พฤษภาคม แนวทางจับคู่ได้คู่ชุด หกเจ็ด หกเก้า หกสาม หกสี่ หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ สามสี่ สามศูนย์ และ สี่ศูนย์ ในที่นี้แอดมินจัดทำให้รวมตัวเบิ้ล ตัวตรง และตัวกลับ จำนวน สามสิบหก หาง กันพลาดไว้ก่อนค่ะ ดูในภาพนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นข้อมูล มาลุ้นกันค่ะ สำหรับงวดนี้ว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ ตัวเลขมาชนกันเลยค่ะกับหวยซองใบนี้ ล่างสุดล็อกประจำวัน ในส่วนของจับคู่เลขท้ายสองตัว ตัวตรง สามสิบหก หาง เข้าเลขท้ายสองตัวมาแล้วติดต่อกัน แปด งวดซ้อนนะคะ สำหรับผลงานงวด สิบหก เมษายนให้ถูกสองตัวล่างที่ออก แปดห้า ถูกเป็นงวดที่เจ็ดค่ะ และงวดก่อนหน้านั้น หนึ่ง เมษายนได้สรุปเลข สามสิบหก หางเช่นกันค่ะ ปรากฏว่าออกที่สองตัวล่าง สามหก ล่าสุดงวด สอง พฤษภาคม ผลรางวัลเลขท้ายออก ศูนย์หก ให้เข้าตัวกลับ หกศูนย์ ข้อมูลของ แปด งวดที่ผ่านมามีเข้าทั้งตัวตรง บางงวดก็เข้าที่ตัวกลับนะคะ สำหรับงวดนี้ สิบหก พฤษภาคม ดูตามภาพได้เลยค่ะ สำหรับแนวทางวิเคราะห์เลขชุดนี้รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ และตามมาติดๆกับแนวทางเลขเด่นอาจารย์เมย์ ให้เลขเด่นล่างชนิดสองตัวมาตัว ถูกติดต่อกันมาหกงวดซ้อน ตั้งแต่งวด สิบหก กุมภาให้เด่นเลขห้ากับเลขเจ็ด ปรากฏว่าออกเลขท้าย ห้าศูนย์ ให้ถูกที่เลขเด่นห้า ต่อมางวดหนึ่งมีนาให้เด่นสี่กับสาม ผลรางวัลเลขท้ายออก ห้าสี่ ให้ถูกที่เลขเด่นสี่ งวด สิบหก มีนาให้เด่นเก้ากับเด่นห้า ผลรางวัลเลขท้ายออก สามสอง ให้เลขไม่เข้านะคะ งวดหนึ่งเมษาให้เลขเด่นเจ็ดกับสาม ผลรางวัลออก สามหก ให้ถูกที่เลขเด่นสาม งวด สิบหก เมษาให้เด่นสองกับแปด ผลรางวัลเลขท้ายออก แปดห้า ให้ถูกที่เลขเด่นแปด และงวดสองพฤษภาคมให้เด่นหกกับศูนย์ ผลรางวัลเลขท้ายออก ศูนย์หก ให้ถูกที่เลขเด่นมาครบ ศูนย์หก ค่ะ มาตามกันต่อสำหรับงวดนี้ สิบหก พฤษภาคม ให้เด่นที่เลข สี่ กับ แปด เก็บแนวทางไว้แล้วมาลุ้นกันสำหรับแนวทางเลขเด่นอาจารย์เมย์งวดนี้ค่ะ เอาละค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันอีกแล้วนะคะ แอดมินและทีมงานได้จัดเลขที่ชนกันให้เหมือนทุกครั้งค่ะ สำหรับ EP สิบแปด งวดนี้ สิบหก พฤษภาคม ได้เด่นล่างตัวเดียว นั่นก็คือเลขสี่ หาเลขมาจับคู่นะคะ เป็นแนวทางที่ดีที่แอดมินนำมาเสนอ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ เปรียบเทียบกับแนวทางอื่นๆ เพื่อเป็นทางเลือกนะคะ มารับชมสถิติแนวทางกันค่ะ วัน สิบหก กุมภาพันธ์ให้เด่นห้า ผลรางวัลเลขท้ายออก ห้าศูนย์ วันหนึ่งมีนาให้เด่นสี่ ผลรางวัลเลขท้ายออก ห้าสี่ งวด สิบหก มีนาให้เด่นห้า ผลรางวัลเลขท้ายออก สามสอง เลขไม่เข้านะคะ แต่ไปเข้าที่หลักร้อยค่ะ งวดหนึ่งเมษาให้เด่นสาม ผลรางวัลออก สามหก งวด สิบหก เมษาให้เด่นแปด ผลรางวัลออกเลขท้าย แปดห้า งวดสองพฤษภาคมให้เด่นหก ผลรางวัลเลขท้ายออก ศูนย์หก มาตามกันต่อค่ะสำหรับงวดนี้ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเด่นล่างตัวเดียว นั่นก็คือเลขสี่ ใครชอบออกกำลังกายนำไปวิ่งได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกค่ะ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ